ไปไหน
อร่อยมาก
เป็นหยังคือได้กิน สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับเนาะ อ่าร้าน ร้านหยัง บารมีหอยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่มาตลาดโรงสีนะครับเนาะ เพิ่นขายไม้ละสิบบาทแซ่บครับพี่น้องครับ By ท๊อป
อร่อยมากร้านนี้
เออแซ่บพี่น้อง By ท๊อปการันตีครับ นี่ครับเบิ่งตัวหอยครับ ตัวบักไงเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมาเที่ยวทางตลาดโรงสีครับ แวะมาครับร้านนี้ครับ มาสาเบิดก่อนนี่พี่น้อง นี่ครับ ก้อยหอยก็มีครับพี่น้องครับชุดละห้าสิบบาทครับ ไปไหน
อร่อยมาก
เป็นหยังคือได้กิน
ใครอยากร้านนี้มันแซ่บ
อันที่ได้มาซิมมื้อนั้นมาเที่ยวพี่น้อง
เที่ยวโฟ กลับมาซื้อรอบแรกกลับมาซื้อรอบสองเขาหมดแล้ว
เซมา <laughs> รอบสองเบิดแล้วพี่น้อง
หลังคาหมด
นี่ครับเพิ่นมีจำนวนจำกัดนะพี่น้อง
วันนี้มีแค่นี้จ้ะ
แบบ ไม่ไม่ไม่ทุกมื้อวะพี่
แมนหอยใหม่ทุกวัน
นี่ครับร้าน บารมีหอยเด้อพี่น้องเด้อจำชื่อร้านไว้ครับ บารมีหอยครับแซ่บอีหลีครับพี่น้องครับไม้ละสิบบาท ไม้ตำบักใหญ่เด้อพี่น้อง นี่นะครับ
วันนี้มีแต่หอยสิบหอยยี่ไม่มี
ปกติมันจะมียี่สิบด้วย
หอย อ๋อมียี่สิบนำ
แม่
อ๋อ ปกติมันมีอยู่สองราคา มียี่สิบพร้อม
วันนี้เหลือแค่หอยสิบ
อืม นี่ครับพี่น้อง ปิ้งใหม่ๆครับ บ่ได้มีแต่ซี้นใหม่ๆเด้พี่น้องหอยใหม่ๆก็มีครับ <laughs> น้ำจิ้มนี่แซ่บแรงครับพี่น้องครับ บ่บ่บ่ได้บอกว่าเมาเหล้าแล้วญ้องนี่พี่น้องแซ่บอีหลี
หอมหอย
ว่าไงก็
หอมหอย
<laughs> นี่ครับ ไส้ย่างเดลิเวอรี่ก็แซ่บครับพี่น้องครับ ไส้ย่างเดลิเวอรี่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับผมสั่งไว้อยู่หั้นอยู่ นี่ครับ ไส้ย่าง เดลิเวอรี่ ขายเป็นชุดก็มีครับชุดเล็กหกสิบบาทชุดใหญ่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ใส่เป็นแบบนี้ครับพี่น้องครับ ผู้ใดที่เขามาเที่ยวตลาดโรงสีแล้วพี่น้องเด้ออย่าลืมนะครับร้านนี้ครับแซ่บอีหลีครับพี่น้องครับ พี่มื้อนี้มีส่ำนี้บ่ครับ
มีเยอะค่ะ ทำไม่ทันแล้ว
<laughs> หอยได้แล้วหอยได้แล้วพี่น้อง นี่ครับหอยได้แล้ว นี่ร้านเหมือนเด้อพี่น้องเด้อไส้ย่างเดลิเวอรี่
ร้านนี้ก็อร่อย
นี่ครับ จอดรถไปทางหน้าบัดนี้พี่น้องลงทุนย่างกลับมาร้านไหนแซ่บเราไปร้านนั้นครับ ผู้ใดที่จอดรถด้านหลังนะครับเนาะย่างเข้ามาก็ได้เห็นร้านเพิ่นเป็นร้านแรกนะครับ ย่างใหม่ๆคือกันครับ โอเคครับมื้อนี้ครับปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ พาเที่ยวตลาดโรงสีสองร้านส่ำนี้ครับ เพราะว่าอาหารสองร้านนี้ก็คือแซ่บพี่น้องอยากให้พี่น้องได้กินครับถูกใจอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กับช่องของเราด้วยนะครับร้านนี้ก็แซ่บอยู่พี่น้องแต่ว่าร้านนี้ถูกถูกใจผู้รีวิวเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผมบ๊ายบาย ร้านไหนบ่ถูกรีวิวก็อย่าทัวร์ลงผมเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิไปซิมซุร้านอยู่นะครับ